สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ตอนนี้ทางส่งบุนส่งเลาะกินเฮาก็จะพาพี่พาน้องมาอ่าสัมภาษณ์เนาะเอื้อยผู้ที่เกิดเรื่องราวกับเรืออาถรรพ์ที่ทางภาคใต้เพิ่นมื้อนี้มีโอกาสได้มาพบพ่อเพิ่นก็เลยได้สอบถามเอื้อยเพิ่นฟังแล้วก็ขนลุกพี่น้องขนลุกขึ้นมาเนาะตอนนี้เฮาอยู่ภาคใต้เด้อพี่น้องเด้ออยู่เมืองสุขุมานอ่าบ้านอุทุมพรเก่าพี่น้อง บ้านอุทุมเพิ่นเอิ้นว่าอุทุมเก่าเนาะพอดีมาเฮือนดีแล้วก็เลยเห็นเอื้อยเพิ่นก็เลยเห็นชาวบ้านเพิ่นเว้าก็เลยได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์เอื้อยเพิ่นได้พาพี่พาน้องมาฟังจากปากเอื้อยเพิ่นเลย เดี๋ยวพี่น้องมาฟังนำกันเลย สบายดี อันได้ค่ะ อันขอถามเอื้อยแน่ได้อันอยากให้เอื้อยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรือที่เอื้อยได้ซื้อมาหั่นนะที่อ่าที่ข่าวกำลังดังค่ะเด้
เออสิเว้าแล้ว บ่จักสิเว้าลงไงเลย
โอ้ยังทำใจบ่ได้เนาะ
อืมบ่จักสิเว้าแล้ว
อืม และ
ไปซื้อของซื้อมาก็บ่ทันได้ขี่เนาะ
อ่า
ซื้อมาหาเลยสองบ้าน
โอ้ซื้อได้สองวัน
อืมบ่ทันได้ขี่จ้ะเพิ่นบ่เสีย
ซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะ
แปดล้าน
แปดล้าน มีคนขับขึ้นมาแล้วมาขายให้เลย ก็คิดว่าเฮือนะเฮืองาม
อืม
แล้วก็บ่ได้คิดอีหยังเนาะเพราะว่าขายมันบ่ได้มีเอกสารอีหยังเนาะ
อืม อืม
ก็เลยว่าตัดสินใจซื้อเลยในราคาแปดล้านกีบ
อืม เออแปดล้าน
ซื้อมาแล้วเจ้าของเฮือก็ยังบ่ได้ขี่
อืม
ยังบ่ได้เอาไปใช้งานหยังเลย
อืมอืม
พอซื้อมาแล้วได้จักมื้ออันผัวเจ้าจังได้ตายนะ
สองบ้านสามบ้าน
สองสามวัน
สองบ้าน
โอ้ซื้อ
ตายเลยเป็นเลยกับสองบ้านบ้านที่สองพอดีเอาเมืองแขเอาเมืองเมือง
โอ้ซื้อมามื้อแรกแล้วก็มื้อที่สองแล้วเพิ่นจังได้ปีมีอาการแล้วจังได้เป็น
เออ เออ
อันต้นเพิ่นเป็นน่ะอาการเพิ่นเป็นอะไรคะ
ก็เขาก็เขาว่ากันทรงกับเลือดขาว
แบบเมื่อยว่าบว่าบๆเขาเลยบอก
อืมอืมอืม้
โอ แล้วปกติหาอัน
มีแต่เจ็บหนากับเจ็บหนาเออ
โอ้แน่นหน้าเอิกแล้วก็เมื่อยว่าบๆเขาเลย
อืมอืม
แต่ปกติแล้วเพิ่นเป็นคนแข็งแรงบ่
อืมแข็งแรงอยู่
โอ้เป็นคนแข็งแรงที่บ่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บหยัง
อืมพวกไม่เป็นเทีเดียวนี่
โอ
ก็บ่ย่าง้ซ้ำ
แต่ซื้อเรือลำนั้นลำนั้นมาปึ๊บแล้วก็
อืม
เป็นแบบแน่นหน้าเอิกแล้วก็เมื่อยว่อยๆเข้าไปเลย
อืมนั่นแหละเออเอออืม
โอ้
อืม
เพราะว่าเรือลำนั้นเขาก็บ่ฮู้ประวัติเนาะว่ามาจากไส
มาจากมาจากมาจากดอนร้อย
โอ้
มาจากดอนร้อย
หลังจากเกิดเหตุที่ผัวเจ้าได้เสียชีวิตไปแล้วฮะปล่อยไปเลยบ่หรือว่าแนวใด
ปล่อยเลยปล่อยแต่กลุ่มได้เสียผู้
โอ
ขอยังบ่จับว่าเขาปล่อยจากขอยไปเก็บเพชร
้ อืม
บ่เห็นหน้าผัวสั่งจะไปจังไหน
โอ้
เขาบอกข่อยเบิ่งเลยเขาอยากข่อยเป็นนมปั้นอ่ะข่อยมาหอดบนจำนึงข่อยยังเป็นนมน่ะ
โอ้หน้าที่ที่ผัวเป็นหาเจ้าหายังไปหาเฮ็ดอยู่
ข่อยยังลอยขาเดียว อืม
แล้วกลับมาแล้วชาวบ้านจังได้บอก
อืม
ว่าผัวน่ะเป็น
เขาบ่ทันบอกซ้ำเขายังเหิงเขาจังบอก
ตอนที่เพิ่นเป็นแล้วเพิ่นเสียชีวิตเลยแม่นบ่ไปโรงหมอแล้วตายเลยบ่
บ่ทันเอาไปซ้ำเสียอยู่เรือนโต
โอ้
ไปห้องหมอหันมาแล้ว
มาแล้วมาโรงหมอแล้วก็
ให้แน่หลังมาผู้ดี
เออแค่นี้ก็มา
ย่างอยู่
อืม
ย่างอยู่หน้าน้องไปเบิ่งเฮือแต่นี่แหละเฮือตัวมัน
โอ้แบบว่าเราเมื่อยแล้วแน่นน่ะเอิก
แล้วฝัน เออ แล้วฝันมาอืมมีมีคนมาบอกว่าน้องไปเบิ่งเฮือจะแน่เฮือจะสิไหล
โอ้
นั่นแหละ
ฝันแล้วมีคนอันมาบอกแล้วหักหักบ่ได้
อืมฝันตอนกลางคืนบ่ได้แต่คือที่มาเดิมเมืองนี่
โอ้
อยากโจ๊ก
แต่แต่ถ้าถ้าฟันแล้วแหละไปเบิ่งหมอเบิ่งหยังก็อาการจะบ่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะ
ตามันโจ๊ก อืม
เพราะว่านี่แหละ
หมอก็ว่าเหือก็ว่าดีอยู่
โอ้ตอนสิซื้อฮะ
หมอ อืมเหือก็ว่าดีก็งามอยู่งามเด้องามกินโคตร
หลังจากว่าฝันว่าฝันว่าอันเฮือนอะไรแล้วก็หักบ่ได้ไปเบิ่งดวงเนาะบ่ได้ไปให้หมอเบิ่งให้แบบเป็นหยังเฮาจังฝันแบบนี้
อืม ก็เบิ่งก็ว่าดีอยู่
โอ้หลังจากฝันแล้วแล้วไปเบิ่งอยู่
เออ อืม
โอ
แต่เบิ่งอยู่เฮาไปเมืองพุ่นเด้
้ อ๋อ
ไปนอนอยู่เมืองค่ะสามสี่หาคืนค่ะก็ว่าดีอยู่ยาไปเบิ่งให้
อืม
ก็ว่าดีก็งามอยู่จบอยู่ก็บ่มีอีสานเพิ่นว่า ก็ว่าสิเอาก็ว่าสิบ่ปล่อยเพิ่นนั่นเด้แต่ว่าของเพิ่นบ่ดีก็ปล่อยแต่เราเมืองเมืองพุ่น
อืม อืม
บ่หัวเพิ่นไว้ซะ โอ้สองมันพี่เอ้ย
โอ้ซื้อได้
วันที่สองว่าเอา
ซื้อได้สองมื้อ
ตะคืนฮะเออ เอานุกคูนมาเอาเด้โทรจะนุกคูนไปเอาเมื่อเมืองฮะซื้อเองคือที่สองฮะเนี่ย
โอ้ซื้อซื้อได้สองมื้อเนาะพี่น้องยังบ่ทันได้เจ้าของเฮือก็ยังบ่ทันได้นำใช้หยังสักอย่าง
อืม อืมมันก็ได้ขี่ซะนะ
ก็เลยว่าตอนนี้ทางครอบครัวก็ยังทำใจบ่ได้เนาะอันนี้ก็ อันก็เลยว่าผู้ดีมาเห็นเอื้อยเพิ่นก็เลยให้เอื้อยเพิ่นเว้าประสบการณ์ให้ฟัง อันนี้ก็ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆเพิ่นก็ยังทำใจบ่ได้เจ้าหาลูกน้อยหายังสองคนเนาะ โอ
อืมสอง้คนผู้ชายผู้สอง
หลังจากเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วก็ยังฝันอยู่บ่หรือว่าบ่ฝันหาเลย
บ่ อืมบ่มีอยู่บ่ปานบ่กินมีสัง
โอ้ บ่อยๆแต่เพิ่นเสียชีวิตแล้วไผบอกให้มาปล่อยเรือไป
พวกคนเฒ่าคนแก่อยู่อ้าย้อ้ายพ่อใหญ่ที่จะไปเบิ่ง
โอ โอ้
ผู้ผู้แต่เครื่องเฮาเด้
ผู้เฒ่า
แล้วว่า
ผู้เฒ่าผู้แก่
มันบ่ดีมันมีตาตามันสอนด้วยกันอยู่
โอ้
มันชื่อกัน
ในลำเฮือน่ะพี่น้อง
อืม อืม
เพิ่นเว้าว่าหลังจากเสียชีวิตแล้วแลอันผู้เฒ่าผู้แก่ลงไปเบิ่งเนาะหรือว่าว่าง่ายกับจองหองเพิ่นลงไปเบิ่งเพิ่นเลยเห็นว่าเฮือนั่นมีตา
อืม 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 เออ
สองตาละหันหน้าเข้าหากันเนาะ
อืม
อันเฮือนี่เด้อพี่น้องสิเล่าสู่ฟังเพิ่นเว้าว่าอันต้นตอสาเหตุไม้หาลำเดียวแต่ว่ามาเฮ็ดเฮือน่ะเป็นสามลำ
อืมเขาว่าจะสั่นแต่นกเขาลงเฟซหาก็บ่ฮู้คือกัน
แต่ อ่าเป็นสามลำแต่ว่าผู้ที่ผู้ที่เฮ็ดเฮือน่ะก็ได้เสียชีวิตคือกันเจ้าของที่ผู้เฮ็ดเนาะเมียเพิ่นเสียแล้วก็ผัวเสีย
อืม อืม บ่ยัง
ผัวยังบ่
อืม
โอ้เมียผู้เฮ็ดน่ะเสียชีวิตหลังจากเฮ็ดเฮือแล้วและมีคนเอามาขายหากก็บ่ฮู้ว่าแม่นผู้ใดดอกมาขายเนาะ
อืม
แต่ว่าอ่า
เป็นเทื่อก็เอาติ
เออว่ามาขายแล้วก็ซื้อ
ว่าเป็นเลยอืม
ซื้อกันแบบง่ายๆเพราะว่าบ่ได้มีหนังสือบ่ได้มีเอกสารว่าซื้อก็คือซื้อ
อืม อืม
หลังจากซื้อมาฮอดสองมื้อแล้วผัวเพิ่นนั้นได้เสียชีวิต
อืม
ก็เลยผู้เฒ่าผู้แก่ลงไปเบิ่งเฮือผัดเฮือน่ะมีตาเฮืออาถรรพ์ที่ในเฟซในไลน์เพิ่นลงกันดังๆเนาะพี่น้องอันนี้ตัวจริงเสียงจริงจากชาวบ้านบ้านหยังนี่นี่เพิ่นเจ้าอยู่นี่
อยู่หัว
บ่นี่นี่
อยู่บ้าน มันกอบ้านของ
โอ้บ้านกอก
อืมมันกอร้อนใช่
บ้านกอกดอนไซเมืองหยังค่ะ
มันสุขมา
เมืองสุขุมาเนาะพี่น้องอันนี้ฮะอาที่เฮือดังๆจากเฮาเห็นในเฟซในไลน์ก็มีโอกาสได้มาเห็นตัวจริงเพิ่นที่ประสบภัยอีหลีก็คือเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบมกขอบใจเอื้อยนี่แหละกันได้ก็ให้สู้เนาะเพราะว่านี่แหละเฮาซื้อสิ่งของ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าในสิ่งนั้นน่ะมีหยังแน่เนาะเพราะว่าเป็นว่าเรือเพิ่นก็ว่างาม เกิดเหตุการณ์แล้วจังไปเบิ่งว่ามันมีตาเด้อพี่น้อง
อ้าวว่าอ้าว
และเรือลำนี้ลำนี้ก็ถือว่า อ่า ก็มีผู้เสียชีวิตหลายศพแล้วเพิ่นก็ว่าซั่นนะแต่ว่าก็ คือเพิ่นนี่ก็บ่ได้สอบถาม เพราะว่าบ่อยากฮู้
บ่จะพูดนะ
เออเห็นเฟซในเฟซยังนั้นก็ยังปัดไปเลยยังทำใจบ่อยากได้เนาะเพราะว่าพักก็ผ่านมาหนึ่งเดือนเนาะ
อืม อืม
ที่ของหัวหน้าครอบครัวเพิ่นนี่ได้เสียชีวิต ก็พอดีเฮาก็มาเห็นเพิ่นเนาะพี่น้อง ชาวบ้านเพิ่นเว้าก็เลยสืบเท้ามาก็เลยเห็นเพิ่นนั่นได้ก็สู้ให้ได้ให้กำลังใจเด้อเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนาะเฮาก็มีแต่
แล้วก็เกิดปีตะกา
อืม
คอยปีกุล นอนปีตะกา
อืม
สี่สิบปลายปี
โอ้ผู้เสียชีวิตน่ะสี่สิบปลายปีหนึ่งบ่
อืมสี่สิบสามสี่สิบ้สี่นี่แหละ
โอ
มันนี่ผู้เพื่อนบางเนื้อหากับแสนสามสิบปลายปีซะนะ
โอ
เสียก่อนผู้นี้หั่นดิ
้ โอ้
สามสิบหกปีอืมผู้เฒ่าไปกินหน่อยเด้
อืม
ผู้เฒ่าไปกินหน่อยเด้
ก็คือสอบถามเพิ่นอยู่นี่เนาะพี่น้องขอมกขอบใจหลายๆเด้อที่
สามสิบหกปี เสียก่อน
อ่าเว้า
อืมผู้นี้เฮาติ
เรื่องราวสู่พี่สู่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ
จะมาผู้นี้จะมาเสียบ่ จะว่ากับ
ขอมกขอบใจหลายๆ
ไม่แต่
อ่าความในใจที่เอื้อยเพิ่นอยากฝาก
โอ้จะสิว่า
ให้ให้ผู้ที่ขายเรือเนาะจากหัวอกของผู้ที่เสียหายเนาะ
เออ อืม
เว้าโลดจะอยากฝากถึงหยังถึงอ่า
ผู้ผู้เฮ็ดซื้ออันเดียวผู้อยากอันนี้แล้ว
ผู้ที่เอาเรือมาขายเนาะ
อืมเออเรือมาขายได้ใหม่บ่ดีก็เอามาเฮ็ด ผู้เขาจะได้เรือเขาก็เฮ็ดแล้วงามดีๆแต่ว่า เออบ่เขาบ่สิได้ดอกเงินหาบ่ต้องคนยาก อืม เออของบ่ดีก็มาขาย สิได้ผัวได้แห้งกูเงิน เงินบ่สิได้ดอกบ่ตายก็หาหลาย ตามนั้นสามแปดล้านค่ะแม่นบ่อาย
อืม แม่น
อืม
คือคือมันคือเรือลำนี้มันเคยเกิดเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์แล้วเนาะ
สิละเออ เพราะว่าผัวเมียข้อยก็บ่แม่นสิบิดกันจักเทื่อ
โอ้
อืม
บ่บ่ได้คิดบ่ได้เถียงกันเนาะอยู่ด้วยความฮักความแพง แล้วก็มีลูกอ่าสองคนผู้หนึ่งน่ะจักปีผู้หนึ่งนะ
อืม อืม สิบสาม
ผู้หนึ่งสิบสามผู้น้อยเด้
สิบสิบ
ผู้ดีผู้น้อยน่ะสิบ
อืม
อันนี้ขออกจากอ่าผู้ที่
อืม
อ่าผัวเพิ่นเสียชีวิตจากเรืออาถรรพ์เนาะพี่น้องที่โด่งดังจากตามออนไลน์เนาะ
อืม อืม
ก็ความรู้สึกเพิ่นก็บอก ผากผากบอกผู้ที่เอาเรือมาขายฮู้ว่าเรือเป็นอาถรรพ์แต่การนำความอ่าเสียหายมาสู่หนึ่งอีกหนึ่งครอบครัว
อืม
อ่าอยากให้เป็นเหตุการณ์สุดท้ายซะเนาะคำฮู้ว่าสิ่งใดมันบ่ดีก็
บ่เฮ็ดได้เว้ย
เออก็ปล่อยหรือว่าเอาขึ้นมา
อืมจูทีมที่เต้นช่วยกับบ่เฮ็ดที่คืออาหมู่ก็จะได้ก็ก็จะได้ดีแต่ว่าเพิ่นมาหาปูหาปลา
อ่า อืม เพราะว่า
ไผสิได้เหือสิหลายเหือกินโคตรหมดจังเอาเลย
อืม
นี่เหือขวางไผสิหลาย
จนได้ชื่อว่าเรือควงเนาะ
อืม
นี่พระอกจากผู้เพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นอยากเว้าก็คือขอมกขอบใจหลายๆสู้ๆ